สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่าน มาเที่ยวชมวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ
วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปเที่ยวชม สองปราสาท ก็คือ ปราสาทสระกำแพงใหญ่หรือปราสาทศรีพฤทเธศวร ซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัดสระกำแพงใหญ่ และ ปราสาทสระกำแพงน้อย ซึ่งห่างจากที่นี่ไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ จะพาทุกท่านไปดูทั้งสองปราสาทเลยครับวันนี้ครับ ภายในวัดนะครับก็จะมีรูปปั้นและก็ องค์พระนะครับ ไว้ให้ผู้ที่มา เยี่ยม นะครับได้กราบไหว้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดิน ดูภายในปราสาทกันครับ สำหรับปราสาทสระกำแพงใหญ่นี้นะครับ เป็นปราสาทขอม ที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษครับ ลักษณะเป็นปรางสามองค์บนฐานเดียวกัน และตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือใต้ หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ปรางประธานจะอยู่ตรงกลาง ก่อด้วยหินทราย มีอิฐแซมบางส่วน มีทับหลังจำหลักภาพ พระอินทร์ ทรงช้างบนแท่นเหนือหน้าการ ส่วนปรางอีกสององค์ เป็นปรางอิฐ มีส่วนประกอบตกแต่งที่เป็นหินทราย เช่น ทับหลัง กรอบหน้าบันและกรอบเสาประตู ด้านหลังปราง องค์ทางทิศใต้มีปรางก่ออิฐ หนึ่งองค์ ด้านหน้ามีวิหารก่ออิฐอีกสองหลัง รอบล้อมด้วยระเบียงคด ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีโคปุระหรือซุ้มประตู ทั้งสี่ทิศ ส่วนวิหารที่ก่อด้วยอิฐ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือ มีทับหลังสลักภาพพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ อยู่เหนือ พญา อนันตนาคราช ท่ามกลางเสียนสมุทร และที่วิหารก่อด้วย อิฐทางด้านทิศใต้มีทับหลังรูปพระอิศวรกับ พระอุมา ประทับนั่งเหนือโคนนทิ ปัจจุบันปราสาท สระกำแพงใหญ่แห่งนี้นะครับอยู่ในความดูแลของกองโบราณคดีกรมศิลปากร ทางกรมศิลปากรนะครับ ขณะนั้นนะครับได้มีการขุดค้นพบโบราณวัตถุจำนวนมาก เช่น ทับหลัง จำหลักภาพศิวะนาคราช พระกฤษณะ ยกเขา โควันธนะ และยังพบพระพุทธรูปนาคปรก พระพุทธรูป ปางสมาธิพระพิมพ์ดินเผา และอื่นๆอีกมาก จากหลักฐานลวดลายที่ปรากฏ บนหน้าบันทับหลัง และวัตถุโบราณต่างๆที่ค้นพบ โดยเฉพาะ จารึกที่อยู่ บริเวณ หลืบประตูปราสาทสระกำแพงใหญ่ สันนิษฐานว่าปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ตรงกับศิลปะขอมแบบปาปวน เพื่อเป็นเทวาลัยถวายแด่พระศิวะ และเมื่อ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัดในพุทธศาสนา ลัทธิมหายาน ปรางองค์นี้ก็เป็นปรางประธานนะครับ ซึ่งมีความสวยงามและโดดเด่นมากเป็นพิเศษกว่าปรางอื่นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สภาพทั่วไปของปราสาทสระกำแพงใหญ่ประกอบด้วยระเบียงคดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง สี่สิบเก้า เมตร ยาว หกสิบเจ็ด เมตร รอบล้อมด้วยกลุ่มปราสาทอิฐและบรรลัย รวมทั้งหมด หก หลัง จากภาพถ่ายทางอากาศจะชี้ให้เห็นว่าปราสาทสระกำแพงใหญ่น่าจะมีชุมชน รายรอบอย่างหนาแน่นเมื่อครั้งอดีตนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ห่างออกไปประมาณ สี่ร้อย เมตร มีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เรียกว่าสระกำแพง ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีการขุดเมื่อครั้งสร้างปราสาท ส่วนทางด้านทิศตะวันออกมีลำห้วยเล็กๆไหลผ่าน ลำห้วยนั้นก็คือลำห้วยตะเหมา ซึ่งเป็นลำห้วยสาขาที่แยกออกจาก ลำห้วยสำราญนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินดูรอบๆนะครับ ภายใน ปราสาทหินแห่งนี้ครับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่สร้างขึ้นในศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ แบบมหายานเพื่อเป็นที่ประดิษฐานเทวรูป จากการขุดแต่งบูรณะปราสาทแห่งนี้ของกรมศิลปากรเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้ค้นพบประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่เฉพาะองค์ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร และรวมความสูง ทั้งฐาน คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งนักวิชาการได้ให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นรูปของนันทิเกศวรหรือ นันทีศวร ลักษณะพิเศษนั่นก็คือเป็นสำริดกะไหล่ทอง เดิมอาจจะไปตั้งอยู่หน้าปราสาท หลังกลาง ภายในมุกหน้าปราสาทเพราะโดยปกติ จะประจำอยู่กับเทวาลัยของพระอิศวร ประติมากรรมชิ้นนี้เป็นประติมากรรม ขอมแบบปาปวนตอนปลาย สำคัญมากนับเป็นประติมากรรมชิ้นเอกชิ้นหนึ่งที่พบในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันประติมากรรมชิ้นนี้ จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายจังหวัดนครราชสีมา สำหรับ ท่านใดนะครับที่อยากจะดูนะครับก็ต้องเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาติพิมายครับ เสร็จจากตรงนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมปราสาท หินสระกำแพงน้อยนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจาก ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครับ ดูปรางแต่ละองค์ครับ สวยงามครับ ส่วนตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นแท่นหิน วางศิวลึงนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยนะครับ แม้จะผ่านกาลเวลามาเป็นพันๆปีแล้วก็ตามนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับ เราไปต่อกันที่ปราสาทสระกำแพงน้อยกันเลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงปราสาทสระกำแพงน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งห่าง จากปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับ ก็ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีครับ นี่ก็คือสระน้ำนะครับ น้ำจากสระน้ำบริเวณปราสาทสระกำแพงน้อย เคยถูกนำไปใช้ในพระราชพิธีสรงน้ำมูรธาภิเษกในพระราชพิธี บรมราชาภิเษกของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้ามาแล้วนะครับ ซึ่งสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ ได้นำน้ำจาก สระน้ำบริเวณปราสาทสระกำแพงน้อยนี้นะครับ ไปใช้ในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ และพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อสงฆ์มูรธาภิเษกและอภิเษกน้ำศักดิ์สิทธิ์ สำหรับปราสาทสระกำแพงน้อยแห่งนี้นะครับ เป็นโบราณสถานเป็นอโรคยาสารหรือ โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ หนึ่งในจำนวน หนึ่งร้อยสองแห่ง ที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แห่งราชอาณาจักรของโบราณ โปรดให้สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักรในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด หรือพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย ตัวปรางประธานค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ขาดการบูรณะ ส่วนโคปุระหรือกำแพงแก้วพังทลายลงมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีองค์ประกอบครบถ้วนทั้งทับหลังและโครงสร้างอื่นๆแต่ยังไม่ได้รับการบูรณะและปรับปรุงเท่าที่ควรครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง น้อยๆช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ